หินไปขายก่อน เอ้ยผ้าคลุมไม่ออกเลย มุ้ยขายตัดราคาเหรอ ขายตัดราคาเหรอ อย่ามายั่วฉันนะ อย่ามายั่วฉันนะ ยังไม่มีตังเอาแหวนใส่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวจะช้าไป ผมเลยเวลามานานแล้ว เดี๋ยวจะโดนด่า มาเริ่มที่สมุด ก่อนอื่นเราเลเวลใช่ไหม เราทำการเดิน quest ทำเลเวล ตืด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 มาจาก1ถึง100 พอ100ปุ๊บ พอ100นะครับ เราจะทำการ เข้าไปที่ตลาดกลางเมืองบอดี้ไอนะครับ ซื้อหิน อันนี้จะอธิบายไวนะครับ จะซื้อหิน อัปเกรด core คือถ้าฟังไม่ทันมาย้อนดู stream นะครับ ว่าผมพูดอะไรไปบ้าง ท้ายๆ stream โอเค ซื้อหินอัปเกรด core ขั้น medium ครับ หินแบบนี้ทั้งหมด 10 ก้อนนะครับ แล้วก็หิน forge core medium แบบนี้สีม่วงเนี่ย 10 ก้อนนะครับ พอ 10 ก้อนเสร็จปุ๊บ มาที่ NPC ครับของตรงนี้ครับ กดครับของ เลือกแต้ม0เลื่อนมาข้างล่างครับ เลือก Luxury Suitcase ครับ ไอกระเป๋าเดินทางเนี้ย craft 1ชิ้นครับ craft เสร็จปุ๊บ เดินมาที่ NPC ตรงนี้ครับ คุย quest กับมัน 3 รอบ เราต้องเลเวล100 แล้วทำ quest เลื่อนคลาสก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเปิด collection มาครับ ไปซื้อของในฝากขาย ไปซื้อของในฝากขายนะครับ เนี่ยมา Body Ice แล้วก็ไปซื้อของในฝากขาย หรือจะทำการ ลงดัน ถ้าอยากประหยัดนะครับ ลงดันนี้ได้ครับ Copy of Mastercard ใช้เลเวลแค่ 45 ลงได้ ก็คือเวล100 ลงแป๊บเดียวสบาย ลงง่าย ของตกเยอะ คือใช้ฟาร์มดันนี้ได้เหมือนกัน ก็ลงหาอะไรในดันนั้น หาชุด บูตินบวก3ครับ ก็มีอาวุธเสื้อมือเท้าหัว หรือสามารถซื้อได้เลยครับ โดยซื้อยังไง ก็ทำการเลือกขั้นชุดนะครับ เลือกอ่ะสมมติผมเลือกหัว เลือก type ตรงนี้ครับ เลือกเป็นบูติน เลือกบวก3ครับ นี่ แล้วก็ซื้ออย่างนี้มาเลยครับ 5 ชิ้น พยายามเลือกราคาครับ แนะนำของพวกนี้ราคาจะไม่เกิน 100,000 นะครับ ราคาคุ้มทุน ราคาแบบคุ้มมากๆ ถามว่า 200,000 คุ้มไหม 200,000 ก็คุ้มครับ ถ้าขี้เกียจลง อ่ะ ต่อมา ชุดบูตินนะครับ ต่อมา เลือกที่ฟอร์ดดูน่าครับ สร้อยอันนี้ มันเป็นสร้อยบวก status บวก10นะครับ เดี๋ยวหาแนะนำวิธีหาก่อน เพราะอันนี้มันหายาก เผื่อเบอร์ไหนหาไม่เป็น ก็ทำการพิมพ์ ATLAS ครับ พิมพ์อย่างนี้นะ แล้วก็กด Amulet Amulet เสร็จปุ๊บ กดลำดับการลงทะเบียนครับ แล้วก็ทำการเลื่อนหาดูนี่ มันจะเป็นสร้อยจะบวก STR 10 2 เส้น Dex บวก10 2 เส้น แล้วก็ เป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมๆหน่อยอย่างนี้ INT บวก10 2เส้น ซื้อมายัดสมุดใส่ครับ ต่อมาใส่อะไรอีก ใส่ผ้าคลุม ผ้าคลุม G6 ครับ ผ้าคลุมขั้น G6 ไทเทเนียม ซื้อมาทั้งหมด 6 ชิ้นครับ คือประเภทละ 6 ชิ้นนะครับ คือ Fighter 6 เสก6 Guardian 6 ถามว่ามันมีแค่ 3 ใส่อันไหนอีก ใส่ของ Luna Station อันนี้ครับ เป็นของ dungeon มันใส่อีก 3 อันเหมือนกัน ได้ 10M ก็คือรวมกันเป็น 20M ต่อมาใส่อะไรอีก มาที่ for Dungeon นะครับ Forbidden Island ก็คือชื่อดัน 125 เข็มทิศกับดัน 125 แมลง ถามว่าใส่อะไร ใส่ประดับครับ Life Absorb บวก3แหวน Mana Absorb บวก3สร้อย Amulet บวก3แล้วก็แหวน Force Absorb บวก2แล้วก็สร้อย Regen บวก2ถามว่าหายังไง หาเหมือนกัน เข้ามาที่ Accessory เลือก Amulet ก็ Amulet นะ ก็เลือกเป็นลำดับต่ำก่อนนะ ลำดับต่ำเลือกเนี่ย Force Regen เลือกบวก2ครับ สร้อยอีกแบบหนึ่งก็คือ Amulet of Base เลือกบวก3ครับ ต่อมา อะไรนะ แหวนให้เราเลือก Force Absorb Force Absorb เลือกบวก2ครับ 10 วง ต่อมา Life Absorb บวก3ครับ บวก3นะ แล้วต่อมาเลื่อนมา Mana Absorb ครับ บวก3เหมือนกัน เรียบร้อย ส่วนผ้าคลุมหายังไงก็กดมาอย่างนี้ กดเลือกประเภทก่อนครับ Guardian Fighter Sage แล้วกดเลือกเป็นไทเทเนียมครับ แล้วก็ทำการซื้อมา 6 ชิ้น ต่อมาอะไรอีก ดอกแดง เรียกว่าเศษฟ้าเศษแดง ก็เลือกมาที่craft item เลือก normal material เลือกประเภทคำว่าไทยเนี่ยประเภท ประเภทใช่ไหม แล้วก็เลือก upgrade core ครับ แล้วก็ทำการซื้อไอ core เนี่ย ไอแบบกองละ 127 ชิ้นเนี่ยนะครับ ทั้งหมด 48 กองครับ 48 กองนะ คือซื้ออันที่แบบเป็น 10 อันก็ได้ครับ ซื้อรวมแล้ว 48 กอง เศษฟ้าอันนี้ก็ 48 กองเท่ากันครับ ถามว่าใส่อันไหนบ้าง ใส่ที่ Panic Cave ก็คือชื่อ dungeon นะครับ เป็นชื่อดัน DX นี่ มันจะเขียนไว้ 999 2 อันได้ 10M คุ้มครับ คือเงินทุนประมาณ 5M นะครับ แล้วก็เปิดได้ 10M ก็คือกำไรครั้งละ 5M ประมาณนั้น 5-6M อ่ะ Panic Cave Lava Steam Crazy Hazard ทั้งหมด 4 แล้วนะครับ ต่อมา มันจะชื่อว่า Insurance Case Red Dead Hole อะไรสักอย่าง ชื่อดัน 130 ครับ อีก 999 ได้เหมือนกัน ต่อมา Acheron Arena ครับ อีก 999 แค่นี้นะครับ 6 ชิ้น 6 เอ้ย 6 6 ช่อง 6 ช่อง โดย ไอ Devil Tower มันก็มีให้ใส่เหมือนกัน แต่อย่าไปใส่นะ เห็นไหม 9,999 นะ ไม่ใช่ 900 นะ 9,000 โอเค ทั้งหมดที่ผมใส่ในสมุดก็จะมีเท่านี้นะครับ โดยเราทำ quest มาขายของอะไร เราจะมีเงินอยู่ประมาณ 30M แนะนำชิ้นแรกนะครับ แนะนำชิ้นแรก ให้ทำการ ใส่นี่ ให้ใส่ชุดบูตินก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะไม่ลงหาแนะนำให้ใส่ชุดบูตินก่อน เพราะเราจะได้เงินทุนสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่อยมาไล่ใส่ประดับเพื่อสร้อยแล้วก็ผ้าคลุมครับ แล้วค่อยไปไล่ดอกแดงครับ โอเค เดี๋ยวผมได้เงินจากการขายผ้าคลุมออสเมียมแล้ว เดี๋ยวทำการซื้อประดับมาใส่ให้ดูเลย เพราะว่าตัวผมก็ยังไม่ได้ใส่ ATLH ตอนนี้คือแบบเร่งนะ คือถ้าดูไม่ทันแนะนำย้อนกลับมาดู stream แล้วก็ย้อนดูเอานะ มือใหม่อ่ะ ลำดับการลงทะเบียน ลำดับการลงทะเบียน ปิ โอเค ผมก็จะทำการทดสอบลำดับการลงทะเบียนเนี่ย มันจะมีอันที่ถูกกว่าด้วยนะ เนี่ย คือบางครั้งเนี่ย อันบนมีเปล่าวะ สมมติเนี่ย อันบน 500,000 ใช่ไหมครับ 500,000 4 500,000 แต่บางครั้งเราเลื่อนมาข้างล่าง เราเจอเท่าไหร่ 200,000 280,000 ถูกกว่า แล้วก็เลื่อนหาอันที่ถูกกว่าได้ครับ คือลองหาก่อนเนี่ย ลองเลื่อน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  แล้วก็ดูเผื่อเจออันที่ถูกกว่า ตอนนี้ผมก็อารมณ์ผมพอมีประสบการณ์อยู่แล้ว ผมก็จะพอรู้ราคามันนะ ว่าอันไหนถูก ผมก็จะหาแป๊บเดียวแหละ เพราะว่าผมใส่ตลอด แต่ไม่รู้ว่าจะเจอราคาที่ถูกใจหรือเปล่าไง ก็เลยต้องลองแนะนำบางครั้งก็ลองค่อยๆไล่ดูเลื่อนมาสุดเนี่ย อย่างเงี้ยสุดแล้วใช่ไหม ก็ทำการรวมทั้งหมดใหม่ ปุ๊บ เลื่อนหาใหม่ อันเนี้ย 500,000เนี่ยถูกแล้วของ ATR แต่ผมจะหาของ IN ก่อน ของ ATR มีคนขายเยอะ ของ IN ราคา 900,000 แพงไป มี 700,000 800,000 อยู่อะ เจออยู่ตรงไหนวะลืม เนี่ยเจอแค่ประมาณเนี้ย อ่ะ ก็ซื้อมา2เส้นครับ แล้วก็ของนี้ประมาณ 500,000 อยู่แล้ว มันไม่มีต่ำกว่านี้แล้วก็แค่นี้ครับ แล้วก็ทำการมายัดใส่สมุด ก็ใส่ไปลงทะเบียน ลงทะเบียน ลงทะเบียนปุ๊บกด จากเมื่อกี้ผมมีประมาณ 3M ใช่ไหม กดปุ๊บผมมี 10M เพราะว่ามันได้ potion ALZ มาครับ ต่อมาผ้าคลุม G4 G5 ยัดสมุดไม่คุ้มครับ ใช่ โอเค ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยว มีอะไรกว่า ขอดูแป๊บหนึ่งนะ แนะนำของหน่อยครับ แนะนำของใช่ไหม ก็อันนั้นที่บอกไป แล้วก็คือมีอาวุธเช่า มีหยวนก่อน มีชุด M7 3 ชิ้น หัวแล้วแต่เรา crit rate crit damage ก็แล้วแต่เรา แหวน 85 ครับ แหวนไม่ต้องเป็นแหวนไทยแลนด์ก็ได้ แต่ก็คือแหวนก็เอาซักแหวนบวก1ก็ได้ครับ แหวนเพื่อ critical บวก1 crit rate บวก1 ผ้าคลุม G8 ครับไม่ต้องมีบอร์ดแดงก็ลงไหวครับ สร้อยเป็นสร้อยแวมไพร์ก็ได้ครับหรือสร้อยเพนบวก5ก็ได้ตอนนี้ราคาถูกแล้ว แค่นี้ครับลงไหวแค่นี้แหละผมบอกแค่นี้แล้วกัน โอเคต่อมา หวัดดีเนิร์ดหวัดดีเนิร์ดเนิร์ดจะลงแล้ว ถ้าเอาง่ายๆครับมันจะได้ประมาณกี่ M ครับ ตอนเริ่มต้น1ถึง100ได้ 30M แล้วใส่สมุดได้อีกประมาณ 60-70M รวมกันเป็นประมาณ 90M ถึง 100M ครับแล้วถ้าเกิดช่วงไหนของถูกอย่างช่วง 2-3 วันก่อนที่มีกิจกรรม drop rate ของใส่สมุดราคาถูกลงก็จากได้ ID ละ 90 ถึง 100 จะกลายเป็น 100 ถึง 110 ครับ มอเตอร์ไซค์บูออฟอะไรดีครับแนะนำเป็น cri rate cri da max rate ครับ3ชิ้นนี้ส่วนแอมไม่แนะนำแอมไปออฟใส่ costume ดีกว่า แนะนำเป็น rate cri rate cri damage หรือ max rate แล้วแต่ว่าตัวเราต้องการอะไรนะครับ ชาเลเวล2ยัดคุ้ม ชาเป้เหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมไม่เคยยัดชาเปเหมือนกัน ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ๋ออันนี้เหรอชาเปเลเวล2 999เดี๋ยวขอดูกองหนึ่งก่อน เดี๋ยวขอดูนะขอดูก่อน ชาเปเลเวล2ให้ medium เลเวล2 8อ๋อประมาณ 8M ใช้เงินประมาณ8มันใช้ประมาณ8กองอ่ะต่อ1อันอ่ะ 8M 8M คุ้มไหมคุ้ม 8M คุ้มอยู่ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งดูลำดับต่ำดูผิด เดี๋ยวให้ดูแล้วกันมี 10M นะครับตอนนี้มี 10M ซื้อทั้งหมด ผมจะซื้อ7กองก่อนนะครับ7กอง เพราะว่าผมมีพื้นฐานอยู่แล้วด้วยผมมีพื้นฐานอยู่แล้วหน่อยหนึ่ง ชาเปเลเวล2อ่ะ เนี่ยผมมีเลเวล2อยู่แล้วมั้งไม่รู้ว่าพอเปล่าแต่มันใช้ประมาณ8กองนะครับ ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่ามันคุ้ม โอเคผมขาดอีก1กอง ก็คือใช้เงินประมาณ 8M นะครับได้กำไร 2M แต่คือซื้อง่ายครับซื้อง่าย ครับเนี่ยซื้อง่าย ปึ๊บโอเคขอบคุณสำหรับข้อมูลครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งสังเกตว่ามันคุ้มโอเคก็เพิ่มมาได้มาเพิ่มอีกประมาณ 2M8 2M4 ซื้อมา8กองใช่ตอนแรกผมนึกว่าที่ตัวผมมีอยู่แล้ว แล้วไม่มีแนะนำมือเก่าแล้วครับไม่มีครับมือเก่าโหดอยู่แล้วปล่อยมือเก่าไป แมทธิวกับชุดใหม่อันไหนดีกว่าครับใส่กันวิ แล้วแต่งบเราครับถ้าเรางบน้อยใส่ชุดใหม่ดัน145ได้ครับแต่ถ้างบเยอะก็จัดมิทธิว2รูไปเลย GL ควรเริ่มทำของชิ้นไหนดีเหรอครับ ของลืมพูดถึงเรื่องหาตังค์เลยใช่ไหมของก่อน ของต่อมา อุ้ยกดผิด ของนะ เอ้ย15ทีแล้ว จะทันไหมเนี่ย กำไรก่อน ผมจะบอกว่าให้ซื้อ amulet ก่อนนะ ซื้อผ้าคลุมก่อน fighter เลือกขั้นออสเมียมครับ ถ้าเกิดเป็นสาย wizard ก็เลือกเป็นเสกนะครับ ถ้า wizard เลือกเป็นเสกนะ เสกก็คือของสายเวทนะครับ ถูกของสายเวทจะถูกกว่า ต่อมา Accessory ให้เลือกซื้อกำไลนะครับ เลือกซื้อ fighter ถ้าเวทก็เลือกซื้อเสกนะครับ เลือกบวก3ครับ เลือกบวก3นะ บวก3เสร็จเลื่อนมาข้างล่างครับ เลื่อนมาข้างล่าง เลื่อนมาอีก หาอันที่มันมีเขียนคำว่า off m แบบนี้ 2M ทำให้เราตีแรงขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าได้ M 8ในราคาแค่ 2M ถือว่าคุ้มมาก ก็คือซื้อใส่มาเลย2ข้าง ซื้อมาใส่เลย2ข้างนะ แนะนำ2ข้าง แล้วก็ต่อมา แหวนใส่ Force Absorb 1วง เอาบวก2ก็ได้ บวก2ก็ได้ ใส่1วงนะ แล้วก็ แหวน Critical Ring เอาแบบงบน้อยเลยนะ คือผมเชื่อว่ามันพอ แหวนอันนี้1วงครับ แหวนนี้1วงนะ แล้วก็แหวน Ring of Luck อันนี้บวก1 1วงครับ หรือจะใส่อันเนี้ย2วงก็ได้ โดยที่เราจะไม่ใส่ไอแหวน Critical เมื่อกี้นะครับ แล้ววงที่3วงสุดท้ายนะ วงที่4 เลือกมาที่ Quest Item Mission Item ครับ แล้วก็เลือกเป็นไหนวะ หาไม่เจอว่ะ Ring of Merkhahep นี่ครับ 8M ซื้อวงนี้มาใส่นะ ซื้อวงนี้มาแล้วไปส่ง quest ใส่นะ ไม่ต้องไปหาเองซื้อเลยจบ ทีนี้ได้ครบแล้ว เหลือสร้อย Amulet ถ้าเล่น GL ผมว่าได้มันก็ได้2อย่างอ่ะ มีอันแรกนะครับ Amulet of Pain แนะนำใส่บวก5ไปเลยก็ได้ครับ บวก5นะ 4M เองไม่แพง ช่วงนี้มันถูก ต่อมา หรือ Amulet of Vampire อยู่ไหนวะ Vampire แนะนำใส่บวกเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูราคาใส่บวก4หรือบวก3ก็ได้ แนะนำแค่บวก3ก็พอครับ เกินพอแล้ว ต่อมาหูใส่เท่าไหร่ หูใส่ไหน หูใส่ แวมไพร์นะครับ มันจะเขียนว่า Vampire Earring เลือกเอาซักบวก3เดี๋ยวดูราคาก่อนโอเคเลือกซักบวก3ใส่2ข้างตอนนี้ประดับครบแล้วนะครับประดับเริ่มต้นที่ต้องมีคือแหวนนะครับแหวนกำไล หูสร้อย ผ้าคลุมประดับเริ่มต้นมีแค่นี้นะครับส่วนเสื้ออาวุธอย่างเงี้ย ให้เราใส่ของแจก G9 ตอนเลเวล quest 110 115อะไรเงี้ยไปก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงก็ค่อยถามคนอื่นต่ออีกทีหนึ่งก็แล้วกันตอนนี้คือเวลาผม มันเกินมาเยอะแล้วเดี๋ยวผมโดนด่า เครื่องแบบแปลงกำไรบวก2ใช้เดอร์3 3ชิ้นคอม แล้วต่อด้วยโซคอหาได้ราคาที่ก็ขั้นจริงก็คุ้มแล้วครับ คุม G8 ก็ยัดคุ้มนะอย่างละ2ชิ้นเองอ๋อ ตอนนี้น่าจะคุ้มแล้วแต่ก่อนมันไม่คุ้มไง โอเควันนี้ผมขอไปก่อนแล้วกันนะครับ69 คนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้คำแนะนำใหม่ก็แนะนำว่ามาดู stream ในวันพรุ่งนี้แล้วก็มาถามใหม่นะครับคือวันนี้มันเกินมานานแล้วคือจะโดนด่าแล้ว เวล102ถึง112ค่ะใครด่าวะ มันนานแล้วไงมันดึกเสียงดังโอเค